ขาใหญ่พอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวรออีกสักประมาณ20นาทีนะครับ ขาหมูก็ครบ20นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับ ไหม้เปล่า อบต่อดีไหมเดี๋ยวเช็คดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง โอ้ยหนังมันยังไม่กรอบเลย ยังไม่เป็นที่ถูกใจเฮียนะครับ เดี๋ยวขอเอาไปทอดอีกรอบนะครับ ครบ15นาทีแล้วนะครับ สำหรับการทอดรอบที่2ดูสิ อีกนิดนึงจะไหม้แล้วเนี่ย ดูแล้วนะครับก็ ยังไม่เป็นที่ถูกใจนะ เพราะว่าหนังด้านข้างเนี่ยมันยังไม่กรอบนะครับ เอามาทอดครั้งที่3แล้วนะครับ ครั้งนี้จะเอากี่นาทีเนี่ย เมื่อกี้รอบแรก20เมื่อกี้15ขออีก10นาทีแล้วกันนะ ครบ10นาทีแล้วนะครับ เปิดเลยครับ ไม่ไหม้ไม่ใช้ได้เอาไป ชิ้นมันค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็ อาจต้องใช้เวลานานนิดหนึ่ง ก็สรุปนะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมด45นาทีนะครับ สำหรับขาหมูเยอรมันชิ้นนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ